ดอก ฮะ อ๋อ มีดอกไม้สวยไหมคะ ดอกไม้ริมรั้วสวยไหม ต้นสะเดาป่าเฮา เดี๋ยวมาเก็บสะเดาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ สะเดากำลังอ่อนๆงามๆมึงเด้อ เก็บต้นมัน กำลังแตกก็มี สะเดาป่าพ่อแม่พี่น้อง ปองลงมาเอา หากินง่ายๆกำลังแตกออกมาก็มีมันสิเด็ดแล้วเนาะ อ่อนๆ อ่อนๆ นี่หนมมาด้วย มื้อนี้ก็ ขับรถมาส่งเด็กหน่อยเนาะไป งานเลี้ยงวอลเลย์บอลเนาะค่ะเนาะพอดีใกล้จะปิดเทอมแล้วเขาก็สิเริ่มเซาซ้อมแล้วผู้แม่ก็มาเล่นนำพี่พรล่ะไปหาย่างเลาะป่าหาเก็บ สะเดาก็เลยได้พันธุ์ บะเขือกับเป็นโหระพาไปปลูกบ้านอีกที่นึง สบายเลยบัดนี้ บ่ต้องเพาะเองเฮาไปปลูกเลี้ยง เลี้ยงใส่บ้านผักเลย เดี๋ยวไปรับเด็กหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะนี่ไง ดอกไม้ริมทาง นี่เห็นไหม นี่ต้นสะเดาเรา เราเก็บตรงนี้เลยโอ้ยเต็มเลย นี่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 โอ้กำลังงามๆเก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะ โอ้ยกำลังงามพ่อแม่พี่น้องเลย ดอกสะเดาป่า นี่ดู ดอกสะเดากำลังงาม อืม ดู เอาออกจากป้าย รถ มัน เก็บสะเดาป่า อู้อวบอวบ ยอดนี่อวบอวบพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเนาะ บรรยากาศเก็บสะเดา วันละ นี่นะวันละ ลูกชาย ลูกชายถือตะกระตาให้ อันนี้กำลังออก อืมสะอ่อน อวบๆไหม เดี๋ยวเก็บแป๊บเดียว โอ้ย มึง เบิดต้น เกลี้ยงต้น บ่มีบังทัศนียภาพเลย สะเดาป่าเฮา เรียบร้อยใส่กระเต็มกระตา เดี๋ยวหดละ โอ้ย เริ่มตะลิดออฟ
Akkurat der.
เดี๋ยวมึง มึงรสสะเดาป่าเฮา เก็บกินง่ายๆอยู่ข้างข้างบ้านเฮานี่ล่ะนี่เห็นบ่ ข้างทะเล เก็บกินง่ายๆเห็นข้างหลังไหมเห็นข้างหลังบ่ค่ะ หญ้าเพิ่นตัดเพิ่นกำลังสิตัดแล้วเก็บไว้ให้ ให้แกะกินช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะเพิ่นตากแล้ว
Det var fordi du var
เพิ่นตากอ่อนๆแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็เอาเครื่องมาปั่นปั่นปั่นเออเครื่องมาเก็บ ม้วนๆเป็นก้อนเป็นก้อนขาวๆนะจ๊ะเนาะนี่แหละ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อ อ่ะ ส
Du kan holde.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเก็บสะเดาป่านะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ Thai Udon in Norway må gå. Ha det. Nå trykker jeg på den røde knappen. Ha det.
ฮาดา
Ha det. Bye, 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 bye.